My dreams come true. My dreams come true.
ปีเก่ากำลังจะผ่านไปนะครับ ปีใหม่กำลังจะเข้ามานะครับ เข้าสู่ช่วงปลายปี 2563 นะครับ มีรถดีๆ ไว้ใช้สัก 1 คันแล้วหรือยังครับ และแน่นอนครับวันเสาร์สบายๆ แบบนี้มาพบกับโจโจ้ BENZ NK จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมเป็นสัปดาห์ที่ 35 แล้วนะครับ มีรถเข้ามาทั้งหมดเนี่ย 13 คันนะครับ สวยๆ ทุกคันเลย และแน่นอนครับวันเสาร์แบบนี้ถ้าท่านผู้ชมยังไม่รู้ที่จะไปไหนนะครับ เดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราง่ายๆนะครับ เพียง search คำว่า BENZ NK เข้าไปใน Google Map จะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม BENZ NK หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม BENZ NK ของเราเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับ และสัปดาห์นี้นะครับเริ่มต้นด้วยรถน่ารักสไตล์ยุโรปนะครับมีกลิ่นอายของเมืองผู้ดีนะครับที่สำคัญราคาเนี่ยไม่ถึงล้านด้วยนะครับกับ Mini Cooper Countryman นะครับคันนี้มาพร้อมกับสีขาวลวดลายตกแต่งเนี่ยสวยงามมากๆ และเอกลักษณ์เฉพาะของตัวมินินะครับก็คือรูปทรงรถนั่นเอง และในส่วนของไฟเองก็มีความสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาพร้อมสัญลักษณ์มินินะครับได้ล้อแม็กนะครับสีดำขนาด 17 นิ้วนะครับจะเห็นว่าหูกระจกเนี่ยนะครับจะมีสัญลักษณ์ธงชาติอังกฤษด้วยและตัว Countryman นะครับจุดเด่นของเขาก็คือเป็นรถ 4 ประตู 4 ที่นั่งนะครับเข้าออกสะดวกนะครับเข้าไปด้านในนะครับที่นั่งกว้างมากๆครับเห็นชัดเจนนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับที่มีสัญลักษณ์ Mini Cooper นะครับแล้วก็มาตรวัดความเร็วนะครับจะอยู่คอนโซลกลางพร้อมกับเกียร์นะครับรถปี 2013 วิ่งมาน้อยมากๆเพียงแค่ 61,000 กิโลเท่านั้นฟังราคาดีๆนะครับเพียงแค่ 890,000 กับ 9,000 บาทรีบจองเลยนะครับ มากันอีกหนึ่งคันแล้วครับท่านผู้ชมช่วงนี้รุ่นนี้ขายดีมากๆครับเพราะว่าอากาศดีแบบนี้ต้อง Sport Roadster เปิดประทุนเท่านั้นครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz SLK 200 AMG นะครับและยังมาพร้อมกับสีพิเศษนะครับ Grey Night Grey Metallic นะครับปีนี้สีนี้เพิ่งมาคันแรกเท่านั้นนะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silver Beige นะครับและยังได้เป็นชุดแต่งตัว top option body part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วหลังคาแก้ว panoramic glass roof นะครับไม่ใช่แค่สีสันสวยงามเท่านั้นนะครับคันนี้ยังออปชั่นเนี่ยถือว่าจัดเต็มมาก ๆ ได้ทั้งเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ มีไฟ ambient light ด้วย สามารถปรับโช้คสปอร์ตได้ด้วย มี heating seat และก็มี Aircraft ลมเป่าต้นคอด้วยครับ ถือว่าคันนี้ครบจบจริง ๆ ครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 46,000 กิโลเท่านั้น Sport Roadster แบบนี้ราคาสุดพิเศษเป็นแค่1,700,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และ SUV เพียง 1 คันของสัปดาห์นี้นะครับ มาในราคาเพียงแค่ 1 ล้านกลางๆ เท่านั้นนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz Size Mini SUV ได้เลยครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz GLA 200 Urban Facelift นะครับ มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Polar Silver นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้น Urban นะครับ ชุดแต่งออกแบบมาได้สวยงามมากๆ และเป็นตัว Facelift โฉมล่าสุดเลยทีเดียว ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับที่มีลายสวยงาม พร้อมชุดแต่งนะครับ ไฟส่องสว่างต่างๆ ได้ไฟหน้าแบบ LED High Performance ไฟหลังก็เปลี่ยนใหม่ระยิบระยับสวยงามเลยทีเดียว และแน่นอนครับ รถยกสูงแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อ multi-spoke ขนาด 18 นิ้วเข้าไปภายในครับท่านผู้ชม เป็นเบาะหนังสีดำฐานกว้างนั่งสบายนะครับ มี push start นะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ มีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay พร้อมปรับสีไฟ Ambient Light ได้ด้วยนะครับ ถือว่าคันนี้ครบมาก ๆ ครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 วิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษเพียงแค่1,500,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ สุดจริงกับรถซีดานคูเป้ตัวท็อป limited หายากกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz CLA 250 AMG Facelift White Art Edition ครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้คือตัว Facelift รุ่นล่าสุด และไม่ใช่ตัว AMG ปกติธรรมดานะครับ จะเป็นรุ่น Limited ก็คือตัวชื่อรุ่นเลยนะครับ White Art Edition นะครับ ได้ชุดแต่งเพิ่มเติมมา ไม่ว่าจะเป็นขอบกระจังหน้านะครับล้อแม็กนะครับที่มีขอบสีดำอยู่ด้านใน และแน่นอนครับยังได้ body part ชุดแต่ง AMG รอบคันไฟหน้า LED High Performance นะครับ และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า และแน่นอนครับตัวท็อปแบบนี้นะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ และยังได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ เข้าภายในก็ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ แต่แน่นอนครับรุ่น White Art Edition แบบนี้นะครับ จะมีแถบสีขาวตรงเบาะนะครับ ตรงกรอบแอร์ และจะมีแถบสีขาวตรงขอบ belt นะครับ นี่คือชื่อรุ่น White Art Edition ครับ ส่วนการดีไซน์ก็ออกมาในรูปแบบทรงสปอร์ตนะครับ สวยงามมากๆนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 48,000 กิโลเท่านั้น มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษเพียงแค่1,700,000กับ 90,000 บาทเคาะซื้อเลยครับ และแน่นอนครับ รถซีดานสุดยอดคุ้มแห่งยุคนะครับ ต้องเป็นรถรุ่นนี้เลยนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz C220D Facelift Avantgarde นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ และนี่คือ C-Class W205 Facelift Body ล่าสุดที่ขายอยู่ณตอนนี้เลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่นะครับ สุดประหยัด OM 654 2,000 cc 194 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ 9 สปีด รุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ตัวชุดแต่งออกแบบมาได้สวยงามมาก ๆ นะครับ เสริมหล่อด้วยกระจังหน้า diamond grille ล้อแม็กสวยงามเลยทีเดียวเข้าไปภายในเนี่ย modify ใหม่จากตัวเก่าก่อน facelift นะครับ ได้พวงมาลัยใหม่หน้าจอใหม่ คอนโซลใหม่ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2018 ครับ วิ่งมาเพียงแค่ 49,000 กิโลเท่านั้น มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่2ล้านกับ 90,000 เท่านั้นครับ ถ้าคันเมื่อกี้นะครับทั้งออปชั่นและชุดแต่งยังไม่เต็มนะครับคันนี้จัดออปชั่นแบบเต็มๆให้เลยครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz C220D Facelift AMG นะครับคันนี้มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับได้เครื่องยนต์ดีเซลแบบคันเมื่อกี้เลยครับแต่คันนี้เสริมหล่อด้วยชุดแต่งเนี่ยถือว่าครบคันรอบคันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า multi-beam นะครับกระจังหน้า Diamond Grille นะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคันและยังมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขับตามคันหน้าอัตโนมัติด้วยได้ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในเนี่ยสภาพเนียบกิ๊บเลยครับท่านผู้ชมเบาะหนังสีดำนะครับได้พวงมาลัยแบบใหม่หน้าจอแดชบอร์ดแบบใหม่จากตัวก่อน Facelift นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับและการเชื่อมต่อ Apple CarPlay คันนี้เลขไมล์น้อยจริงๆครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 13,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2018 warranty เต็มๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 2,490,000 บาทเท่านั้นครับ เน้นประหยัดพลังงานนะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมราคาสบายใจสบายกระเป๋าต้องคันนี้เลยครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid รุ่นนี้เป็นตัว Exclusive นะครับ มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silk Beige นะครับ ที่บอกว่าเน้นประหยัดพลังงาน เน้นรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid ที่เคลมค่าประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 30-34 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ และปล่อยของเสียออกมาเนี่ยน้อยมากๆนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวกลาง Exclusive นะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมมาก็คือกระจังหน้า จะเป็นแบบ Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวกระจกนะครับ ได้ล้อขนาด 17 นิ้วสวยงามเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ สี Silk Beige เนี่ยทำให้รถเนี่ยมีความสวยงามหรูหรา และก็กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ และคันนี้เป็นช่วงล่าง Air Suspension นะครับ C-Class รุ่นนี้ขับนุ่มนวลมาก และอย่างที่บอกครับ รักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงาน สามารถปรับโหมดการขับขี่ที่เป็นระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ วิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเนี่ยไกลสุดสูงสุดนะครับถึงประมาณ 30 กิโลเมตรเลยทีเดียว ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดพลังงานมากๆ และรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 51,000 กิโล ในราคาสบายใจสบายกระเป๋าเพียงแค่1,500,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ จัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหารุ่นตัวท็อปสีขาวต้องคันนี้เท่านั้นครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid AMG ครับ คันนี้มาพร้อมสีขาวสุดสวยเลยทีเดียว ได้ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ กระจังหน้า Diamond Grille ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อ Mac AMG ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ช่วงล่าง Air Suspension ครับ เข้าไปภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับคอนโซลต่างๆเนี่ยถือว่าถูกใช้งานมาน้อยมากๆ รอยขนมงขนแมวเนี่ยนิดเดียวนะครับ สภาพเนี่ยดีมากๆ และคันนี้ยังเป็นระบบ Plug-in Hybrid เน้นเรื่องประหยัดพลังงานด้วยครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2016 ครับ พิเศษมากๆครับ มี warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 7 ปี 2021 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 45,000 กิโลเท่านั้น ราคาสีขาวตัวท็อปแบบนี้นะครับเพียงแค่1,700,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เข้มดุดันเน้นใช้งานนะครับ ออปชั่นจัดเต็มจัดให้อีกสักหนึ่งคันครับสำหรับรุ่นนี้กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid ตัวท็อป AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นะครับ เมื่อกี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าคันนี้เป็นตัวออปชั่นเต็มนะครับท็อป AMG นะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน ได้ไฟหน้าแบบ Intelligent Light System นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าแบบ Diamond Grille แล้วด้วยนะครับ ได้ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ก็มานะครับ ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้ากล้อง 360 องศา ช่วงล่างเป็น Air Suspension ครับ เข้าไปภายในเนี่ยใหม่กิ๊บเลยครับท่านผู้ชม คอนโซลตรงกลางนะครับ เป็น Kevlar แล้วนะครับ บวกกับเบาะหนังสีแดงสวยงามมากๆ และคันนี้นะครับ โหมดการใช้งานเนี่ยถือว่าครบครัน เน้นเรื่องประหยัดพลังงานนะครับ ที่สำคัญครับท่านผู้ชม รถคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 26,000 กิโลเท่านั้น warranty เต็มๆถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษนะครับ เพียงแค่1,800,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ สุดยอดรถ E-Class หายากแห่งปีคันนี้จองเร็วมาเร็วไปไวเห็นปุ๊บต้องรีบจองนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 10 Mercedes-Benz E220D AMG ครับ คันนี้มาพร้อมสีบลอนด์เงิน Iridium Silver ได้ตัวท็อปนะครับ ท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับ ตัวท็อป E220D เนี่ยหายากมากๆ เพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับ และแน่นอนครับ W213 ก็คือบอดี้นี้เลยครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหม่ OM 654 2000 cc กับ 194 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีด ชุดแต่ง body part AMG รอบคันไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก AMG กระจังหน้าลาย GT ครับทำให้รถเนี่ยมีความดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าเข้าไปภายในครับท่านผู้ชมได้เบาะหนังสีดำเป็นเบาะหนัง Nappa ด้วยนะครับ หน้าจอคอนโซลนะครับในรูปแบบตัวท็อปเนี่ยจะเป็นแบบ Wide Screen Cockpit นะครับเป็นดิจิตอลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์หรือหน้าจอคอนโซลตรงกลางนะครับมีระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay ปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ 64 สีนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติพร้อมโหมดการขับขี่ครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 35,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษตัวหายากแบบนี้นะครับเพียงแค่2,700,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ สัปดาห์นี้พิเศษมาก ๆ เลยนะครับ ปกติรุ่นนี้เนี่ยจะหามาได้แค่สัปดาห์ละคันเท่านั้นนะครับ แต่สัปดาห์นี้เข้ามาถึง 2 คัน ยังไงคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ คันที่ 11 Mercedes-Benz E220D AMG ครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Diamond White ก็คือขาวมุกนั่นเองสวยงามมาก ๆ และนี่คือ W213 E-Class โฉมล่าสุดมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สุดประหยัด OM 654 2000 cc กับ 194 แรงม้า อย่างที่บอกครับ คันนี้เป็นตัว top option ชุดแต่ง body part AMG รอบคัน เสริมหล่อด้วยกระจังหน้า Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวกระจกได้ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสวยงามจริงๆ ใหม่จากตัวเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหน้าจอคอนโซลได้เครื่องเสียง Burmester กล้อง 360 องศา พร้อมโหมดการขับขี่และระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยครับท่านผู้ชม รถคันนี้เป็นรถปี 2016 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 47,000 กิโลเท่านั้น ราคาพิเศษแบบนี้พลาดไม่ได้นะครับ เพียงแค่2,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ความสวยงามหรูหราไม่แพ้กับคันที่แล้วเลยนะครับท่านผู้ชมและมาพร้อมกับสมรรถนะเยี่ยมในราคาโดนใจใช่เลยครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 12 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำคันนี้เสริมหล่อด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวกระจกนะครับได้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วเลยทีเดียว ความใหญ่ของตัวรถเนี่ยนั่งสบายมากๆครับและยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า บวกมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 88 แรงม้า สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้ วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเนี่ยสูงถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยครับท่านผู้ชมเข้าไปภายในนะครับ นั่งสบายสไตล์ E-Class เลยทีเดียว มีทั้งโหมดช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ เลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ 5 โหมดนะครับ Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็โหมด Individual นะครับ และยังสามารถปรับโหมดเลือกขุมกำลังได้อีกนะครับ และรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับ วิ่งมาน้อยมากๆเพียงแค่ 24,000 กิโลเท่านั้น มี warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษเพียงแค่2,300,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ปิดฉากด้วยความหรูหรากับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันสุดท้ายนะครับ สุด Exclusive Class กับรถ W213 E-Class คันนี้เลยครับ กับ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid Exclusive นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นกลางนะครับ Exclusive นะครับ แต่ว่าออปชันเนี่ยแทบจะเหมือนตัวท็อป AMG เลยทีเดียวนะครับ ได้ไฟหน้าตัว multi-beam นะครับ แล้วก็แต่งกระจังหน้าลาย Diamond Grille พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวกระจกด้วย และเป็นล้อแม็กนะครับลาย multi-spoke ขนาด 19 นิ้วมีกล้อง 360 องศาด้วย เข้าไปภายในครับท่านผู้ชม สุดคลาสสิกอย่างที่บอกครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ และยังได้หน้าจอดิจิตอลนะครับ 12.3 นิ้ว Wide Screen Cockpit นะครับ เหมือนตัวท็อปเดะเลยนะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ถือว่าคันนี้ออปชั่นจัดเต็มและที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ 18,000 กิโลเท่านั้นกับรถปี 2017 ราคาปิดท้ายคันนี้เลยนะครับ เพียงแค่2,400,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ครบทั้ง 13 คันกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์แล้วนะครับท่านผู้ชมมีหลายคันเป็น rare item แล้วนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีแล้วนะครับชอบคันไหนต้องรีบจับชอบคันไหนต้องรีบจองอย่าปล่อยให้รถของท่านเป็นของคนอื่นไปนะครับและถ้า 13 คันนี้ยังไม่ถูกใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับมีรถให้เลือกมากกว่า 150 คันยังไงมีรถที่ถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 35 มีรถเข้ามาทั้งหมด 13 คันเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีรถรุ่นไหนและกี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ